สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้วิธีการดื่มน้ำว่าดื่มอย่างไรให้มีคุณภาพและก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะทุกคนก็ทราบว่าที่เราฟังมาตลอดนะคะเราบอกว่าเราควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้วใช่ไหมคะทีนี้เราควรแบ่งเวลาดื่มอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันดูนะคะ เราควรดื่มน้ำที่สะอาดนะคะทุกคนค่ะ ควรดื่มน้ำเปล่าให้ได้วันละ8ถึง12แก้วนะคะแก้วละประมาณ250ซีซีค่ะ นะคะแล้วก็เวลาดื่มเราควรที่จะดื่มค่อยๆแล้วก็จิบทีละนิดนะคะ อย่าดื่มทีละมากๆทีเดียวเลยนะคะ วันละ24ชั่วโมงเนี่ยต่อ8แก้วใช่ไหมคะเราก็แบ่งเวลาได้เป็น3ชั่วโมงต่อ1แก้วก็ได้นะคะ อย่างแต่ว่าในช่วงเวลาที่เรานอน 6-8 ชั่วโมงเนี่ยตื่นมาควรดื่ม2แก้วเลยนะคะ ทีนี้การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมเราก็สามารถลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะลองฟังดูนะคะก็บอกว่าข้อ1น้ำทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดลงค่ะ ร่างกายจึงเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้น เพื่อให้เกิดสมดุลความร้อน ส่งผลให้อาหารและพลังงานถูกเผาผลาญตามไปด้วย และยังช่วยลดปริมาณไขมันส่วนเกินที่สะสมอยู่ได้อีกด้วยค่ะ ข้อ 2 เมื่อดื่มน้ำเปล่ามากขึ้น ทำให้ลดโอกาสการดื่มน้ำหวาน เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง หรือแม้แต่ แป้ง นะคะหรือขนมหวานต่างๆนะคะก็จะ ลดลงนะคะ ส่งผลให้ร่างกายได้รับพลังงานน้อยลง จึงสามารถควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้นค่ะ นะคะ ทั้งนี้นะคะถ้าหากว่าอยากลดพุงหรือลดน้ำหนักนะคะควรควบคุมอาหารเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ควบคู่กันไปด้วยนะคะเลี่ยงของหวานของมันและก็ของทอด ลดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะรวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอยู่เป็นประจำร่วมด้วยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนะคะน้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายคิดเป็นร้อยละ 60 ถึง 70 ของน้ำหนักตัวของเรานะคะ ในเลือดจำนวน 100 ซีซีนะคะมีส่วนของน้ำเสีย 80 ซีซี ดังนั้นการดื่มน้ำจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ควรทำและให้ความสำคัญให้มากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของครูมัซีเองนะคะครูมัซีก็มีเครื่องทำน้ำแร่เป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำที่ครูมัซีดื่มก็จะ ได้คุณภาพสูงสุดนะคะ เครื่องทำน้ำแร่ Beyond Water นะคะของบริษัทซูเลียนนะคะ ถ้าใครสนใจทักมานะคะทุกคน